เพราะความเร่งรีบทำให้เราดูแลาการกินอาหารได้ไม่ดีพอ,อพก็มีงูสวนไม่พักหนึ่งค่ะกินตามใจปากอาจลำบากท้องเมื่อระบบย่อยอาหารขาดสมดุลส่งผลให้มีการเจ็บป่วยง่ายภูมิคุ้มกันต่ำนำไปสู่การเกิดโรคร้ายแรงต่างๆได้ ขอแนะนำเลยกิฟฟรินอินูลินไฮไฟเบอร์ดริงค์เพื่อการดูแลระบบย่อยอาหารและระบบทางเดิอนอาหารให้แข็งแรงเพิ่มกากใยในระบบทางเดิอนอาหารช่วยกระตุ้นการขับถ่ายอินูลินช่วยเพิ่มบิฟิโดแบคทีเรียในลำไส้อร่อยสดชื่นดื่มได้ทุกวันสุขภาพลำไส้เรื่องใหญ่ที่ไม่ควรมองข้ามด้วยกิฟฟรินอินูลินไฮไฟเบอร์ดริงค์